ฉันเลือกนายโปเกมอน ดาวในระบบสุริยะทั้งหมดมีกี่ดวง ข้อหนึ่งเจ็ดดวง ข้อสองแปดดวง ข้อสามเก้าดวง ข้อสี่ร้อยดวง
เจ็ดดวงครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้าอีสัตว์กูตอบ
นี่ใครอ่ะ
ฮะ
ใครอ่ะพ่อมึงไงพ่อ
ประยุทธ์จันทร์โอ
วันนี้เราจะไปจับโปเกมอนกัน รู้สึกว่าเป็นโปเกมอนที่หายากมากนะครับโปเกมอนอยู่หน้าห้อง
เอาไปไปดู
ไปไปตามไป
น่ารักไอ้เหี้ย
มันมันน้องน่ารักมันมันมัน
สู่สายตาแล้วนะ
ลอยถึงไหนครับมันจะลอยถึงไหน
ลอยถึงในใจผมครับ
ผีผีฟ้าบาสมันจะลอยไปถึงอวกาศปะวะ
ถึง
ไอ้เหี้ยจริงปะ
จริงมันจะไปถึงดวงอาทิตย์
ฮะอะไรนะ
คิดไม่ออกนั่นแหละ
ดำใช่ไหม
ดำขึ้น
ยำกำหม่อมเฮียโดนัทอร่อยวะ
ไปกินไหมนี่คำนึง
เอาดิคำคำเดียวนะ
อืม
แป๊บนึงเดี๋ยวกูมา
เฮ้ย
ทำไมต้องเขย่าครับ
ไม่รู้ครับ
ขี่ย่าไอสัตว์เขย่าพ่อ
ถ้าเราเอาเกลือใส่ไปแล้วเราเขย่ามันจะทำให้เกิดการแข็ง แบบนี้นี่เองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เมื่อเราเอาเกลือ
ลูกชิ้นทำมาจากอะไร
ลูกชิ้นทำมาจากเนื้อกับแป้งที่ว่า
เนื้อหมา
ฮะ
เนื้อหมาครับ
บอกเหม็นยี่เก็บซัก เหม็นหี
กดปั้นหน่อย